งามน้องเออ
พี่อย่าไป
เออ เออ เออฉันถูกใจ
จริงเหรอ
ว่าดอกเอ้ย
ดอกอะไร
ว่าดอกเอ้ย
ดอกกุหลาบ
แม่บอก พังพวย หน้าน้อง
ไอ้ ดีนะ
เหมือน
เหมือนอะไร
กล้วย จริงๆเออ เออ
เออดอกเอย
เด่นชัยเด่นชัยเด่นชัยปล่อยพัก
โอ้ ดอกเอย โอ้ดอก จำปี
หาจำปีเลย
หน้า พี่เปียกเหมือน
อะไรวะอะไรวะ
จริงๆนะ
ตลกตลกเลย
เออ
ว่าดอกเอ้ย
จ๋า
ว่าดอกเอ้ย
ดอกอะไรหรอ
อีดอก
ไอ้พูดนะ
ตัวเถียงก็ปลายแตกเลยนะ
ยังสวยอยู่ไหมเนี่ย ยังไหวอยู่
ว้าย ว้ายคุณแม่คะ
อะไรจ๊ะ
เกิดเรื่องใหญ่แล้วปากติดตีเลย
แทนที่จะหวดหน้ากูหวดถุงเท้าซะ
พี่จ๋า ไว้ใจไม่ได้ใช่ไหม
ไม่เห็นไม่ได้
สนองว่าไงเถอะไปพูดเถอะสนอง
จัดการเลย เดี๋ยว
เอะอะไรก็จะไปจะไปถามหน่อยเถอะ สมบัติผู้ดีมีติดกายบ้างไหม
จะเรื่องอะไรเนี่ย
ผมสององค์สู้สาเสกเป็นเสกตายชุบคนแรก แต่ทำไมเธอเนี่ยไม่ขอบอกขอบใจสักคำ ไม่มีปูดาย่าสอน การศึกษาเธอสูงแต่ความรู้ของเธอมันต่ำ
ไม่ใช่นะ โอ้ เป็นใครเนี่ย เนี่ยน่ะเหรอที่เขาเรียกว่าพระเอกไม่มีไส้นำชัยบุญนาค ว่าดูเง่าขนาดนี้เลยเหรอ
ที่รูปร่างเราตลอด
พี่เอก พี่เอกพี่เอกคุณปลาเข็ม
นี่เธอ จะบอกอะไรให้นายสองคนดูไว้ด้วย
ทำไม
ว่าพวกฉันเนี่ยไม่ได้ขอไม่ได้วานไม่ได้ใช้มาช่วยกันหน่อยได้ไหม
ฉันไม่ได้ขอไม่วางไว้ก่อนไม่ได้ใช้
อ่า
แล้วเรามาทำไม
เสือกไงสาวใส่เกือบเสือกไม่ละที เฮ้ย
ถึงเราจะสวด
จริงจังเลย
ทิศคล้อยเลย
แต่ก็สวดแบบน่ารัก
โอ้โหใครก็บอกเนี่ย
ถ้าวันนี้ไม่ขอบอกขอบใจ มีเรื่องแน่
มีเรื่องก็มีเรื่องสิ
เธอชื่ออะไรอ่ะ
ชื่อสนอง
ไม่บอกสนอง บางเช้า
ขอกระเพลง
พดอกกระเด้าบางตอนเย็นเย็น
ผู้หญิงอะไรแต่ฉันหน้าทะเรน
ก็อยากมาหน้าเป็นกับเขาก่อนทำไมกัน
มองความสวยตลอดวัน
นี่คะ
เห็นความตาต่างแล้วรักไม่ลง
ผู้หญิงผู้หญิง เต้นเรียบร้อย
เสียงอะไรทุกคน สูงใจมันดังเสา ทอง
พอนึกว่าสวยบรรหง
ห้องใจมาลองสักสักสักวัน
แม่ดอกกระถินละหอมกลิ่นละโร
พระดาวพังพวยสวยไปแล้วนะชื่อมาดาวตามตี
มีคนอาใฝ่ฝันละเมอทุกวันแอบรักฉันเธอรู้ไง
คืนคนโดนแลพระเอกลิเกหลายใจ
ปากเหมือนไกล
เอาไว้ตัดลิ้นชายเล่น
ดอกสโน
มากไปแล้ว
ปานนา
หยุดแล้ว
หน้าตามันหัวคงคิดว่าสวยเด็ด
อย่าไปโยเย้าสะดาวบานเย็น
ผู้หญิงจอมทะเล ผู้หญิงอะไรไม่กูด่าย่าสอนสมบัติที่เห็นในคนตกดาวไม่บ้างว่าไง
หลีกไป อย่า พูดแบบนี้นะจะว่าไปแล้วนะผู้ชายนั่นแหละผู้ชายอะไรก็ไม่รู้ปากจัดที่สุดเลยหลีกไป
เดี๋ยวก่อนหญิงอย่างเธอไม่ใช่ผู้ชายแบบนี้ ถ้าวันนี้ไม่ขอบอกขอบใจ
อย่านะ
เป็นเรื่องแน่นอน
พูดแบบนี้จ้าเขาไม่ขอบใจหรอกหลีกไปนะ
เด็กไม่ได้
โอ๊ยเฮ้ยมันจะเฮ้ยจะแย่
นี่เขารังเกียจเราถึงขนาดนี้เหรอ เราจัดการเลยโต้อย่าปล่อยให้เธอลอยนวล
หลีกไป
เล่นในพระเอกด้วย
พูดดูนะ เฮ้ยจะ
แม่ดอกสโน ปานเช้า
พอดอกสะดาวบานตอนเย็นเย็นหนอทำไม
ผู้หญิงอะไรแบบฉันหน้าทะเร
ก็อยากมาหน้าเป็นกับเขาก่อนทำไมกัน
มองความสวยตลอดวัน
แน่นอน
เย็นกว่าปากกาตัดแล้วรักไม่ลง
เขา เสียงมาใดทุกคนสูงใหญ่มันดังเสาทอง
คนนึกว่าสวยดังหง
ห้องมีห้องใครมาลองสักหักสักวัน
แม่ดอกกระถินหอมกลิ่นละเวอ
พอดังเธอเธอสายตัวนะทุกกระดาวตามตี
มีคนอาใฝ่ฝันระเมอทุกวันแอบรักฉันเธอรู้ไง
คนโดนแลพระเอกลิเกได้ใจ
จากเมื่อไกล
เอาไว้ตัดที่แจ็ค
ดอกสโนปานนาหน้าตาเหมือนห้วยก็คิดว่าสวยเด็ก
อย่าไปยอมยอมผู้สะดาวบานเย็น
ผู้หญิงจอมทะเล
จะบ้านะ
ผู้หญิงจอมทะเล
ไป
ผู้หญิงจอมทะเล
ไปไหนนะ
ไม่หยุด
ไอ้ผู้ชายจอมโจรจะบ้าไหมนะ
ข้าตบเธอแน่ โอ้
จะบ้าไหม
หอมตรงนู้นมาชื่นใจตรงนี้เลย
เฮ้ย
โอ้ยโอ้โห เอา อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งถอดชุด หอมก่อนอย่าเพิ่งถอดชุด
อะไรอ่ะ เขาทำอะไรเนี่ย กระโปรงเปิดป่ะ
ไม่เปิด
ไม่เปิด
กระโปรงของเธอมันติดกระโปรงของฉัน
เอ้ยยังไม่ได้พาเข้าห้องอย่าเพิ่งเปิด
ใจหายแวบเลย
อ้าว
จัดการ เฮ้ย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 
เฮ้ย
เฮ้ย